เบิ่งพ่อใหญ่ไปหาเห็ดพี่น้อง เห็ดละโงกก็มีเห็ดปวกก็มี เบิ่งพี่น้องเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบ ดอกบักสะใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ โอ้ เบิ่งพี่น้องมาแกงหนึ่งพอดีเลยนี่ แกงหนึ่งพอดี อืมเบิ่งพี่น้อง นี่ดอกใหญ่คัก <coughs> ได้มาแกงหนึ่งพอดีแหละ แกงใส่กันเห็ดละโงกก็ได้ เห็ดขอไข่ก็มี เห็ดขอไข่เหลืองพี่น้อง เห็ดขอไข่เหลือง เห็ด ผึ่งก็มี เห็ดหยังจังบ่ออกปีนี้ เห็ดขอไข่เหลือง เห็ดขอไข่ เห็ดละโงกดอกตายอึดตายอยากพี่น้องเห็ด <coughs> เห็ดขอไข่ เห็ดขอไข่เหลือง ดอกบางๆกำลัง ดอกน้อยๆอันแกงหนึ่งพอดีพี่น้อง เห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงก โอ้ยบานมัน โอ้ บานมัน เห็ดละโงกเห็ดละโงกได้แกงหน่อยนึงพี่น้อง นี่ดิดอกนี่นี่พี่น้องมันดอกใหญ่คัก อืม เห็ดปวกตาบพี่น้อง อืม เขาได้เห็ด อันนั้นปวกแดง ได้เห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่พี่น้อง ได้แกงหนึ่งพี่น้อง ขูดขามันออกพี่น้องขูดขามัน มากกับขูดขามันออก <coughs> ล่างแกง พี่น้อง ขูดขาออกล่างแกง เห็ดปวกตาบดอกใหญ่ เห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆ โอ้ยจะเป็นฝน สิตกมาอีกอะพี่น้อง ตกเมิดมือสามมือสี่มือแล้วพี่น้องฝนนี่ เออ เนี่ยมาอีกอะฝนครึ้มมาอีกอะ ลิ้นพี่น้องลิ้นลิ้นอยู่เมิดมือฝนตกลิ้น มันมีดินก็ต้องขูดขามันออกพี่น้อง อืมลิ้นมาอีกอะพี่น้อง ดอกนี่ก็ก็งามงาม ได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง อืม นี่ดอกน้อยๆยังสีหวานหวานได้พี่น้องแกง เห็ดปวกตาบ เห็ด มันออก ไปแล้วพี่น้อง